ซุปมะเขือจ้ะทุกคนเมื่อกี้ซุปมะเขือกับแม่วาจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาจะพาทำซุปมะเขือนะทุกคน พาทำซุปมะเขือแต่ว่านี่ก่อน คั่วพริกก่อน คั่วพริกกระเทียมหัวหอมจ้ะ แล้วก็ย่างปลาทูจ้ะทุกคน ย่างปลาทูใส่ซุปมะเขือจ้ะ ซุปมะเขือกินแซ่บๆจ้ะทุกคน แม่วาล้างล้างก็ขูดหนังออกจ้ะทุกคน เมื่อกี้ต้มมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้ว พริกก็จะพริกก็จะสุกไวกว่านะคน สุกไวกว่ากระเทียม เอาพริกขึ้นได้แล้วพริกสุกก่อนจ้ะ กระเทียมได้แล้วจ้ะเอากระเทียมขึ้นก่อน หัวหอมได้แล้วจ้า จ้ะ เดี๋ยวเอาไปตำก่อน ไปจ้ะทุกคนไปตำกันไปซุปมะเขือกันจ้า ทุกคนจ้าเอาพริกตำพริกก่อนจ้า ตำพริกกระเทียมหัวหอมก่อนจ้า ป้าเอาเสียงทีวีลงให้หน่อยนะทำคลิปอยู่ จ้ะทุกคนปลาทูแกะแล้วจ้ะเนื้อปลาทู ใส่เนื้อปลาทูลงไป แกะก้างออกเรียบร้อยแล้วจ้า ตำปลาทูต่อจ้า มะเขือจ้ะมะเขือต้มละต้มเรียบร้อยแล้ว โอเคว่าจะ ค่อยๆเขี่ยลงไปเพราะมีน้ำเลยจ้ะทุกคน ซุปมะเขือแซ่บๆจ้ะทุกคนจ้ะ โอเคแล้วจ้าไม่ไม่ต้องเละมากเละมากไม่อร่อยจ้ะทุกคนแค่นี้พอเดี๋ยวปรุงก่อนจ้า เดี๋ยวใส่ผงนัวนิดนึงจ้ะทุกคน ผงนัวนิดนึง น้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำปลาร้านิดนึงจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้า ไม่มีแม่วาลืมซื้อนี่ ซื้อต้นหอมหรือว่าสะระแหน่ลืมซื้อมาใส่จ้ะทุกคน เอาแค่นี้แหละ ใส่แค่กระเทียม หัวหอมก็พอแล้วทุกคนจ้ะแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่ชามละ ได้เยอะเลยจ้ะทุกคนจ้ะ จ้าทุกคนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจ้า